สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ ช่วงอะไรไม่รู้ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด ประเด็นที่ เราเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับ กาแฟ สมัยก่อนเราไม่ใช่คนกินกาแฟ เพราะเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับกาแฟมาพอสมควร แล้ววันหนึ่งเราก็ได้เข้าใจกัน ทุกวันนี้เรากินกาแฟแทบจะทุกวัน แต่ก็ยังมีเรื่องให้ เข้าใจกันผิดอยู่ดีวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของเราที่เราทำความเข้าใจกับ เครื่องดื่มที่มีชื่อว่ากาแฟ เนื่องในวัน ที่หนึ่งตุลาคมวัน กาแฟสากล ประเด็นที่ศูนย์ เราเคยสั่งเอสเปรสโซ่และไม่ได้กาแฟที่ต้องการ เพราะสมัยก่อนเราเข้าใจว่าเอสเปรสโซ่คือ เอสเปรสโซ่แบบที่ มีนมมีกาแฟแล้วก็หวานๆหน่อยๆเข้มๆนั่นคือเอสเปรสโซ่ แต่วันหนึ่งเราเดินเข้าไปร้านกาแฟแล้วก็สั่งเอสเปรสโซ่แล้วได้กาแฟแค่เล็กๆแล้วร้อนมาก็คือกาแฟช็อต ซึ่งอันนั้นคือเอสเปรสโซ่จริงๆไม่ใช่เอสเปรสโซ่อย่างที่เราเข้าใจ โอเค เราไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้นะเราบอกไปก่อนแล้วเราก็ออกจะขำๆด้วยซ้ำแต่เอาเป็นว่า ต่อไปนี้ถ้าจะสั่งเอสเปรสโซ่ก็ให้แน่ใจว่าจะได้เอสเปรสโซ่ในแบบที่คุณต้องการ ก็ทำความเข้าใจกับ บาริสต้าให้เรียบร้อยว่าเอสเปรสโซ่คืออะไรเอาแบบไหน อ่ะมาถึงประเด็นที่หนึ่งที่เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับกาแฟกับตัวเรา เราเคยเข้าใจว่าเรากินกาแฟไม่ได้กินแล้วจะผะอืดผะอม เหมือนแบบจะอ้วกอยู่ตลอดเวลาเวลาได้กินกาแฟเข้าไป แต่ อยู่มาวันหนึ่งนะครับเราลงไปใต้เราก็ไปกินกาแฟไปกับคนกินกาแฟก็ต้องกินกาแฟ ได้กินกาแฟดำผลปรากฏว่า ไม่เป็นอะไร กินกาแฟกับน้ำหวานผลปรากฏว่าไม่เป็นอะไร แต่เดิมเนี่ยเรากินกาแฟก็คือกินกาแฟกับนมก็คือเราอ่ะกินกาแฟกับนมไม่ได้จะท้องอืดเพราะงั้น ใครที่ กินแล้วท้องอืดลองเปลี่ยนมากินกาแฟดำดูครับอาจจะกินได้ก็ได้แต่ถ้ากินแล้วใจสั่นนั้นคิดว่าไม่น่าจะได้นะ เรื่องที่สองกาแฟดำต้องขม กาแฟดำไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล จะต้องขม จริงๆแล้วกาแฟมันไม่ได้ขมแล้วมันก็ไม่ควรขมแต่ที่กาแฟมันขมเพราะว่า เราเอาเม็ดกาแฟไปคั่วความขมเนี่ยมันเกิดจาก การไหม้ของเมล็ดกาแฟจริงๆเมล็ดกาแฟมันมีรสชาติอ่อนๆของมันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆมากมายเลย มีตั้งแต่แบบเป็นผลไม้ฟรุตตี้เป็นดอกไม้จนถึงกระทั่งรสชาติแบบ ชาเลยก็ยังมีขึ้นอยู่กับพันธุ์ที่ปลูกเครื่องเทศยังมีเลยนะ ซึ่งมันหลากหลายมากแต่เดี๋ยวนี้ ลองหาทานดูหาทานได้ไม่ยากแล้วถ้าอยากลองนะเดินเข้าไปในหลายๆร้านก็เริ่มจะมีกันแทบทุกร้านแล้วล่ะ เรื่องต่อมากาแฟเราเข้าใจว่ากาแฟหนึ่งชนิดหนึ่งสายพันธุ์หรือหนึ่งโหลเนี่ย มันควรจะมีรสชาติเดียวแต่จริงๆแล้ว กาแฟหนึ่งโหลนะ มันยังมีหลายรสชาติเลยอะทุกคนกินตอนร้อนตอนเย็นตอนอุณหภูมิห้องรสชาติไม่เหมือนกัน แล้วก็กาแฟสายพันธุ์เดียวกันปลูกคนละที่รสชาติก็ไม่เหมือนกันกาแฟสายพันธุ์เดียวกัน ปลูกที่เดียวกัน เก็บพร้อมกันเอามาทำโปรเซสต่างๆก็รสชาติไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยแม่งโคตรจะหลากหลายเลยซึ่งเราเข้าใจผิดตลอดว่า หนึ่งพัน มันก็รสชาตินี้แหละ ถ้ากินอันเนี้ยที่ไหนรสชาติก็ต้องอย่างนี้กินกาแฟเอทิก็ต้องรสชาติอย่างนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่ซึ่งก็เพิ่งมาเข้าใจ ได้ สองสาม ปีหลังนี่แหละ เรื่องที่สี่กาแฟแก้วละหนึ่งร้อยเนี่ยแม่งโคตรแพงเลย สมัยก่อนเราเข้าใจแบบนั้นนะแล้วก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละถ้าเกินร้อยเนี่ยแล้วไม่ได้จำเป็นต้องไปนั่งทำงานหรืออะไรเนี่ยไม่กิน แต่ทุกวันนี้ เอ่อเอาเป็นว่าเกินไปไกลแล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะว่า พอเราเข้าใจว่าโอ้โหกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างทั้งการปลูกที่มันยากขนาดไหนลองไปหาข้อมูลดูนะว่าถ้าจะปลูกกาแฟให้มันดีเนี่ย มันจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องเตรียมดินจะต้องอะไรยังไงจนกระทั่ง โปรเซสในการทำกาแฟจนกว่าจะคั่ว กว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันมันมาไกลมาก ก็รู้สึกว่าเออ ถ้าร้อยนิดๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แพงอะไรสำหรับกาแฟดีๆสักแก้วหนึ่ง เรื่องที่ห้า กาแฟเนี่ย เราเข้าใจว่ามันอะแรงสุดแล้วในการทำให้ตื่นทำให้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่มาวันหนึ่งเราได้ไปลองสิ่ง ที่เรียกว่าเครื่องดื่มที่เรียกว่า ชาเขียวแบบ ในร้านที่แบบเขาขายชาเขียวจริงๆอ่ะแล้วมันเข้มข้น กินไปหนึ่งเสิร์ฟก็คือหนึ่งเสิร์ฟอ่ะคือเจ้าของร้านเตือนเลยนะว่าเอ้ยมันกินไม่ได้ถ้าคุณกินกาแฟมาแล้วกินอันนี้คุณนอนไม่หลับแน่ๆไอ้เราก็บอกเฮ้ยมันจะสักเท่าไหร่เชียวเราก็กินกาแฟ สามสี่ แก้วมาตลอดในช่วงนั้นนะ วันนั้นนะเพิ่งกินกาแฟไปแก้วเดียวและไอ้ชาเขียวเนี่ยเป็นเสิร์ฟที่สอง ผลปรากฏว่า นอนไม่หลับจริงๆแล้วใจสั่นเลยคือมัน มันแรงกว่ากาแฟอีก แล้วเราเชื่อว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นที่ มันกระตุ้นให้นอนไม่หลับให้หัวใจเต้นแรงได้มากกว่ากาแฟ อย่างเช่นแหมไม่เล่นดีกว่า เรื่องที่หก นะครับที่เราเข้าใจผิดมาตลอด แค่ก็คือแค่เรากินกาแฟเนี่ยเราก็มีแรงทำงานแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะคือถ้าเราไม่มีพลังงานอะ เราก็จะตื่นอย่างเดียวแต่เราทำงานไม่ได้ตาค้างแต่คิดไม่ออก ตาค้างแต่ทำอะไรไม่ได้ก็มีนะครับเพราะงั้น ถ้าใครกินกาแฟดำเนี่ย บางทีมันไม่ได้ช่วยให้คุณพร้อมจะทำงานนะ คุณก็จะต้องมีพลังงาน อาจจะไม่ต้องกินข้าวก็ได้ เออ บางคนเขาไม่กินข้าวเช้ากินกาแฟ แต่ว่าร่างกายมันมีพลังงานสะสมอยู่ไง แต่ถ้าคุณหมดแรงอ่ะ หมดแรงจริงๆ แล้วกินกาแฟอ่ะ มันไม่ได้ช่วยให้คุณ กลับมาทำงานได้นะ ถ้าคุณไม่มีพลังงานให้ใช้ ดังนั้นบางทีกินกาแฟเสร็จอาจจะต้องกินขนม หรือกินกาแฟที่มันผสมนมผสมน้ำตาลเข้าไป มันถึงจะเฟรชกลับมาทำงานได้จริงๆ อันนี้สำหรับเรานะ คนอื่นเราไม่รู้ เรื่องที่เจ็ด เรื่องสุดท้ายที่จะมาพูดถึงในวันนี้ ถ้ากินกาแฟแล้วต้องกินทุกวัน ไม่กินอยู่ไม่ได้ อันนี้ไม่จริงนะ ไม่จริงสำหรับเราในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วคือ มันไม่ได้อยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีกาแฟเข้าไป แต่มันอยู่ไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้กิน แค่เราลองแบบเออ ก็ไม่กิน ลองทำงานดู ก็ทำได้ ไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นจะเป็นจะตายอะไรเงี้ย แต่ถ้ากินเยอะๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะติดได้ขนาดไหน แต่เราก็ว่าเรากินเยอะนะ บางวันแก้วสองแก้วแล้วก็กินทุกวันมาตลอด แต่อยู่วันไหนไม่ได้กิน ลืมซื้อ ไม่ได้กินชาเขียว ไม่ได้กินอะไรที่ให้กาเฟอีนเลยเนี่ย ก็อยู่ได้ และที่สำคัญคือ วันที่ไม่ได้ทำงานก็ ถ้างดได้ก็งด บางทีร่างกายมันก็อาจจะต้องการการงดบ้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า กินทุกวันได้ไหม แต่จริงๆอยากกินทุกวันนะ